สบายดีพี้น้อง สบายดีหมู่คู่เบิดทุกคน มื้อนี้กะหากะมาแต่รับจ้างตัดยางพี่น้อง มาแต่รับจ้างตัดยาง พอได้เงินซื้อขนมกินพี่น้องเอ้ย ซื้อขนมซื้อน้ำกินละพี่น้องเอ้ย เอา ตัวใดที่เฮาบ่เคยเฮ็ด เคยทำ เฮาก็สิได้เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกกะบ่ปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพิ่นจ้างก็ไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นจ้างให้ตัดหยอกตัดยาง ยางที่เพิ่นปะแล้ว เพิ่นก็อยากให้มีความรู้ เพิ่นก็อยากให้ไปตัดแหล้วพี่น้องเอ้ย ไปตัดครั้งแรกพี่น้อง โอ้ย ดีใจ แบบนี้บ่ ตัดยาง มันก็บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย ปอกกล้วยกินยังยากกว่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่า สิบบ่หาญเพิ่นว่า คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปหาเฮียนก็แม่นบ่มีความรู้ ก็แม่นความเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย แม่นความเพิ่นเว้าได้ สิบบ่หาญเพิ่นเว้า แม่นเบิดได้พี่น้องเอ้ย เอ้า นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาทักทายสบายดีวันทำงานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์พี่น้อง ตรงกับวันจันทร์วันที่ 20 เด้อพี่น้องเอ้ย ตรงกับวันจันทร์วันที่ 20 มื้อนี้ก็ได้ เอา งานไหนเฮ็ดแล้ว ได้เงินก็เฮ็ดไปพี่น้อง ชีวิตคนเฮาอย่าไปคิดอิหยังมากมาย อย่าไปต้องการอิหยังมากมาย แนวใดสิมีความสุขสิได้ก็เฮ็ดเบิดแหละพี่น้องเอ้ย งานหยังก็ว่าได้เงินก็เฮ็ดไปเบิด เพราะว่าเพื่อหยัง เพื่อชีวิตเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เกิดมาคนเดียวตายคนเดียว เฮาต้องสู้พี่น้อง บ่สู้ก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เพื่อชีวิตแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อชีวิตเพื่ออนาคตเจ้าของแหละพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สบายดีพี่น้อง